สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้คนเกษตรครับผม คลิปนี้ก็จะมาตัดกิ่งแขนงในของทุเรียนต้นนี้ออกนะครับ คลิปก่อนที่ทำไปนะครับต้นนี้ ก็เกี่ยวกับการมาดูที่โคกนะครับ เกี่ยวกับไส้เดือนแล้วก็เป็นการรักษา วิธีสังเกตอาการไฟท็อป เข้าที่ลำต้นนะครับ ที่ผ่านมานะครับตามคลิปที่ผมนำเสนอไปก็คือว่า เป็นการปลูกทุเรียนในเขตร้อนพื้นที่อีสานนะครับ เกี่ยวกับสภาพอากาศที่มันร้อน ก็เป็นการ เลี้ยงกิ่งแขนงในช่วยนะครับ ช่วยใบที่มีน้อยนะครับ ช่วยในการสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงปรุงอาหารเลี้ยงลำต้นช่วยใบที่มีน้อยนะครับ ตอนนี้ใบเริ่มที่จะเข้าสีนะครับเข้าสีแล้วนะครับเริ่มที่จะแก่แล้วก็มีนะครับ แก่แล้วก็มี วันนี้ก็เลยจะมาตัดนะครับตัดกิ่งแขนงในออกนะครับ ตัดออก ก็คือเลี้ยงมาจนแก่นะครับผมเลี้ยงมาจนแก่ อันนี้ครับใบเริ่มเข้าสีนะครับเป็นใบอ่อน ใบที่แก่ก็มี เดี๋ยวผมจะเข้าไปตัดนะครับตัดกิ่งแขนงในนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ มาดูกันนะครับ ก็อาจจะไม่มี เนื้อหานะครับเนื้อหาสาระอะไรมากมายนะครับ นี่ครับมันก็เป็นวิธีการทำอีกแบบหนึ่งนะครับในการปลูกทุเรียน เนี่ยเลี้ยงจนแก่นะครับนี่ใบแก่เลยนะครับนี่ผมเลี้ยงมาเนี่ย พวกนี้นะครับพวกนี้แต่ก่อนมันก็ใบโตอยู่ พอเขาเลี้ยงลำต้นช่วยใบที่น้อยนะครับมันก็มีอาการเล็กลงนะครับ มันก็เป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติของต้นไม้ ใบที่มันออกมาก่อนมันก็จะปรุงอาหารก่อน สังเคราะห์แสงก่อน ต่อไป ใบใหม่ออกมามันก็จะโตกว่าใบเก่านะครับ มันก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของต้นไม้นะครับ วิถีของต้นไม้นี่ครับ ตามที่สังเกตมาผมก็ตัดนะครับตัดนี่นะครับเนี่ยก็จะมาตัดนี่นะครับ ค่อยๆ โอ้ ไม่เห็นฝั่งนี้ เดี๋ยวตัวนี้ค่อยไปตัดฝั่งนู้นนะครับมันจะบัง เดี๋ยวไปโดนกิ่งเขานะครับ นี่ครับ ตัดออกไปนะครับเพื่อนๆนะใบแก่นะครับ เลี้ยงจนแก่นะครับเลี้ยงจนแก่ ไล่ออกนะครับ เดี๋ยวถอยออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องไล่ตัดให้โปร่งนะครับ เนี่ยเริ่มโปร่งนะครับเห็นไหม เนี่ยฝั่งนั้นก็ไปตัดฝั่งโน้นมันก็จะโปร่งนะครับ ต้นมันก็จะโปร่งแล้วทีนี้นะครับ ใบพวกนี้มันก็จะได้รับสารอาหารเต็มที่นะครับ หลังจากที่เราตัดกิ่งแขนงในออกนะครับ อันนี้ครับผมตัดออกแล้วนะครับ ตัดออกเรียบร้อย เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับ ดูครับ โล่งเลยนะครับ กิ่งนะครับ ตัดออก เดี๋ยวกิ่งสองกิ่งนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ น่าจะเป็นการตัดออก กิ่งใดกิ่งหนึ่งนะครับสองกิ่งนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นกิ่งนี้นะครับ ที่จะต้องโดนตัดออก เพราะว่ากิ่งนี้ ก็ห่างจากกิ่งนี้ก็น่าจะประมาณ ฟุตหนึ่งนะครับ ประมาณฟุตหนึ่งเนี่ย นะครับ แต่มันจะเบี่ยงกันอยู่นะครับ กิ่งนี้มันจะไปอย่างนี้ กิ่ง ส่วนกิ่งนี้มันจะไปด้านโน้นนะครับ มันจะเบี่ยงนิดหนึ่ง เดี๋ยวต้องรอดูสักนิดหนึ่งนะครับ รอดูนิดหนึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่ครับ ผมตัดโล่งแล้วนะครับ เรื่องของกิ่งนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ พวกนี้ มันจะมีปัญหา น่าจะเป็นแมลงนะครับแมลงด้วงนะครับด้วงมันมากัดนะครับก็ใช้ปูนแดงหรือปูนขาวเคี้ยวหมากเรานี่แหละนะครับ ก็ใช้มีดปาดออกหน่อยนึงนะครับส่วนที่มันกัดนะครับ ที่มันยุ่ยนะครับ ปาดออกแล้วก็ใช้ปูนทาไว้นะครับ ก็เป็นการทาเพื่อ ยับยั้งความชื้นนะครับ ไล่ความชื้น เพราะว่าปูนเนี่ยจะมีค่าความเป็นด่าง จะเป็นปฏิปักษ์กับเชื้อรานะครับ มันจะเป็นด่างนะครับนี่ครับเหมือนกันนะครับเนี่ย เนื้อไม้มันก็เริ่มเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เริ่มห่อหุ้มเข้ามานะครับ กิ่งนี้ นะครับ วันนี้ก็มาตัดกิ่งแขนงในออกนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ เพื่อนๆครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ใบเข้าสีเนาะกำลังจะเข้าสีเขียว เหลืองอ่อนๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม สั้นๆครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ